ถ้าฉันรับได้ สัญญาไหมว่าฉันจะได้ผัว ฮะ มา อีนี่เสียงดังมากเลย
มาละมาละ
เดี๋ยวเราจะให้เจ้าสาวหันหลังแล้วก็โยน
ขอโทษด้วยนะเด็กๆ
ได้ครับเราพี่ไม้ยืนตรงกลางนี้เลย
ตรงกลาง
ก็ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันไม่ได้ อีลูกสาวชมพู่ฉันนั้นรับได้ทุกงานมันยังไม่ได้แต่งเลยมึงอะนะมึง
สักนิดสักนิดนะครับพี่หมา
อ่ะกลับมาข้างหน้านิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะกลับมาด้านหน้านิดนึงเวลาถ่ายรูปมันจะได้สวยงาม
แล้ว เราจะให้เจ้าบ่าวเป็นคนนับนะครับ
หนึ่ง สอง สาม
โยนค่ะ เอาแล้ว และช่อดอกไม้นะคะก็ตกแก่